อันนี้เป็นครอบครัวสายเลือดเดียวกัน เรื่องของมรดกก่อนหน้านี้เหมือนกับคุณพ่อเสียชีวิตไปแต่เขียนเอาไว้ในพินัยกรรมบอกว่าที่ดินแบ่งกันนะพี่ชายกับน้องสาวแบ่งกันคนละครึ่งแต่มอบหมายให้พี่ชายเป็นคนดูแลเป็นผู้จัดการมรดกกลายเป็นว่าพี่ชายก็มัวแต่บ่ายเบี่ยงคุณผู้ชมคะไม่ยอมโอนที่ให้กับน้องสาวสักทีมีเรื่องจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันเห็นบอกว่าวันสองวันนี้จะต้องขึ้นศาลแล้วปรากฏว่าวันนี้เกิดเหตุฝั่งคนที่ก่อเหตุอย่างที่บอกเห็นบอกว่ามาดักยิงพ่อแม่แล้วก็ลูกครอบครัวนี้เขามีลูก3
อืม อืม
ขวบนะคะวินาทีที่พ่อแม่ลูกขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อน3กันมาคนก่อเหตุคุณผู้ชมคะเป็นเขยเนี่ยนะไปดักรออยู่ตรงบริเวณระหว่างทางแล้วระหว่างนั้นยิงเข้าไป6 นัด คุณผู้ชมคะเสียงปืนดังขึ้นทั้งหมด6 นัดแล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบได้รับบาดเจ็บ2 คนคนหนึ่งคือทางฝั่งของภัทรกรค่ะถูกยิงเข้าที่ศีรษะแล้วก็หลาน3 ขวบนะคะเห็นบอกว่าถูกยิงเข้าที่ท้ายทอยหลานสาวด้วยอ่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีภายหลังคนก่อเหตุชื่อว่าในโอ
อืม
ที่บอกว่าเป็นพี่น้องทะเลาะกันใช่ไหม
ครับ
โอคือฝั่งของพี่ชายค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ขุนทะเลควบคุมตัวในโอเอาไว้ได้พร้อมกับอาวุธปืนซึ่งจากการสอบสวนอย่างที่บอกเลยคนก่อเหตุกับคนถูกยิงก็คือมีปัญหากันเรื่องมรดกจริงๆพ่อเดียวกันแต่คนละแม่แล้วทีนี้บ้านติดกันคุณผู้ชมคะมรดกไอ้ที่ดินที่ว่าเนี่ย25 ไร่เดิมทีเนี่ยพ่อเสียชีวิตแต่ว่าพ่อเขียนพินัยกรรมเอาไว้บอก25 ไร่แบ่งเท่ากันนะ แต่พี่ชายไม่ให้จะฮุบที่ทั้งหมดเอาไว้เพราะว่าพ่อดันเขียนเอาไว้ว่าให้พี่ชายคนนี้คนก่อเหตุเป็นผู้จัดการมรดก ตำรวจเนี่ยคุมตัวได้หลังจากก่อเหตุเลยนะคะแล้วก็นำไปสอบปากคำส่วนคนที่ให้ข้อมูลคือคุณเดโชเป็นอาเขยค่ะแล้วก็รู้เรื่องของครอบครัวนี้ดีที่สุด
เรื่องก็เรื่องมัน มันจะต้องเพมันไม่ได้
อืมใครอะคนไหน
คนยิงอะไรมันไม่ได้
อ๋อ
มันล็อก
ไม่แบ่งให้น้องสาว
ไม่แบ่งให้น้องสาวพี่ในกรรมเอาเครียดไปแล้วไว้แบ่งให้น้องสาวด้วย
อืม
โดยแบ่งเท่ากัน
อืม
แต่มันเตี้ยวต้องพี่
อืม
เรื่องของมัน โอ้แมวอย่างนี้ไง แม่มันยังอยู่แม่มันอยู่นู้นอยู่ไกล เอามาอยู่แม่มันยังอยู่
อืม อันนี้ก็อยู่แค่สองคนพี่น้องที่เนี่ย
นี่เขาก็อยู่เป็นครอบครัวของเขา3 คนแม่ลูก
อ่า
ไอ้โน้มันก็อยู่คนเดียว
อ่า
ไม่มีลูกไม่มีเมีย
อ๋อ แต่ยาวที่ดินทั้งหมด
เจ้าที่ดินทั้งหมด
กี่ไร่อะทั้งหมด
นี่มัน25 ไร่เลย
25 ไร่อ๋อที่นิคม
ที่นิคมเพราะว่าพ่อของเขาเขียนพินัยกรรมไว้
อืม
ว่า
ฮะ
เขาเป็นผู้จัดการมรดก
ฮะ
เป็นผู้จัดการมรดกโดยแบ่งครึ่งให้กับ น้องสาวคือนสณัฐธิชา
อืม อ่า
ไม่ใช่ณัฐธิชาเว้ยอะไรไม่รู้ ไอ้นั่นแหละกับน้องสาวมัน
อืม
ให้แบ่งครึ่ง
อืม
ณัฐพัฒน์ใช่
อืม
อย่างนั้นไม่แบ่ง
อืมไม่ยอมแบ่ง
มันถือว่ามันเป็นผู้จัดการมรดก
นี่ถือว่าเป็นผู้จัดการมรดกฮะคุณผู้ชมเพราะที่ดินมรดกที่พ่อทิ้งเอาไว้25 ไร่ถามว่าทำไมพี่ชายคือนันทพัฒน์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมหรือว่าโอคนก่อเหตุถึงต้องเอาปืนไปยิงด้วยเพราะเขาบอกว่า ณัฐพัฒน์เองกับทางด้านของสุทธิดาก็คือแม่ของเด็กเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเป็นพี่น้องกันก็จริงแต่เป็นพี่น้องคนละแม่พอเป็นพี่น้องคนละแม่พ่อมาตายไปจะแบ่งที่ดินมรดกก็ให้พี่คนโตเป็นคนจัดการแต่ไม่ยอมแบ่งให้น้องคุณผู้ชมฮะวันนี้อีกคนหนึ่งที่มีการบอกก็คือทางด้านของคุณจารุวรรณคุณจารุวรรณเนี่ยหรือว่าคุณหมิวเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณสุทธิดาก็มีการบอกว่าตอนนั้นเองเนี่ยมีการฟ้องร้องกันขึ้นโรงขึ้นศาลกันแล้วแล้วศาลจะตัดสินเดือนหน้านี้แล้วไอ้เรื่องที่ดินเจ้าปัญหา25 ไร่โดยขณะเกิดเหตุตามภาพจากกล้องวงจรปิดปรากฏว่าสุทธิดานะฮะคุณผู้ชมกับสามีก็คือภัทรกรและก็หนูน้อยวัย3 ขวบลูกสาวเนี่ยกำลังกลับจากตลาดนัด แล้วก็บอกว่าพอผ่านจากกล้องวงจรปิดก็เสียงปืนก็ดังขึ้นเลยหมายความว่าณัฐพัฒน์มีการดักรอมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะฆ่าและคาดการณ์ว่าน่าจะฆ่าทั้งหมดทั้ง3ชีวิตลองฟังเสียงคุณจารุวรรณดูฮะ
ก็คือเมื่อกี้ที่โทรทางพี่ผู้หญิงที่ว่าแกวิ่งทันนะคะ
ค่ะ
เห็นว่าพอว่ามาจากรัฐรัฐมาจากสื่อของจากรัฐรัฐซึ่งก็ ผู้ชายพี่บ้าวเขาวิ่งมายิงเลยค่ะ
ค่ะ
วิ่งคาบยาสูบมายิงเลย
หมายถึงว่าตอนนั้นเด็กก็อยู่ที่รถเหรอ
อยู่ค่ะเขาไม่ได้ลงจากรถกันทีคือเขาจอดซึ่งเขามายิงเลย
คือสามคนพ่อแม่ลูกขับรถกลับมาจากลาดนัด
ใช่
มาถึงก็คือพี่มายิงเลย
ใช่ค่ะ
มีปัญหาเรื่องอะไรกันอ่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ที่ว่ามีปัญหาก็คือเรื่องที่ดินที่ว่ากำลังขึ้นศาลอยู่ค่ะแต่ว่าขึ้นศาลเขาไม่ได้ตัดสิน
เนี่ยค่ะซึ่งวันนี้คุณสุธิดาเองก็เห็นบอกว่าอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าสามีแล้วก็ลูกสาวได้รับบาดเจ็บสาหัส
ครับ
คุณผู้ชมคะเราได้เดินทางลงพื้นที่ไอ้ที่ดินเจ้าปัญหา 25 ไร่ปรากฏว่าเป็นสวนยางหลังบ้านเองคือมันใกล้มากเลยแล้วพี่น้องสองคนก็ปลูกบ้านอยู่ใกล้กันสวนยางหลังบ้านคือ
อ๋อ
25 ไร่เจ้าปัญหา วันนี้มีเพื่อนบ้านที่เป็นคนพามือปืนไปมอบตัวคุณชวนพิษเขาบอกว่าก็นั่งอยู่ตรงแถวบ้านเนี่ยแหละประมาณสักบ่ายสามได้ยินเสียงปืนซึ่งตอนนั้นในโอพอยิงน้องสาวน้องเขยแล้วก็หลานสาวเสร็จปุ๊บสงสัยหวังจะฆ่ายกครัววิ่งมาหลังบ้านและบอกว่าป้าแจ้งตำรวจให้หน่อยยิงคนมาในมือยังถือปืนอยู่เลยค่ะไม่ยอมทิ้งบอกว่าไงรู้ไหมเดี๋ยวญาติในพวกนี้รู้จะตามมาทำร้ายถือเอาไว้ก่อนซึ่งตอนนั้นคุณชวนพิษก็บอกว่าก็พยายามใช้จิตวิทยาคุยเพราะไม่รู้ว่าแบบคลั่งไปแล้วหรือเปล่า ทีนี้มันมีเรื่องที่ฟังอีกมุมนึงแล้วกันความรู้สึก ของพี่ชายถามว่าทำไมถึงยิงน้องสาวต่อให้เป็นลูกคนละแม่กันเขาบอกว่าที่ผ่านมาตัวพี่กับน้องสาวไม่ได้มีปัญหากันเท่าไหร่เรื่องมรดกเนี่ยเนื่องจากว่าเคยคุยกันแล้วว่าทางฝั่งของพี่ชายบอกเดี๋ยวจัดการเรื่องเราแล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะโอนให้แต่วันนี้ค่ะสามีคนที่มาโดนยิงด้วยคุณภัทรกรเนี่ยเหมือนกับเสี้ยมเมียตลอดเลยบอกว่าไม่โอนให้หรอกเดี๋ยวมันจะฮุบ
อืม อ่า
เหมือนเขาคอยเป่าหูภรรยาจนมันกลายเป็นเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลกันนะคะก็เลยทำให้ฝั่งของพี่ชายเองก็คงแค้นแล้วพอเห็นว่าอ้าวน้องสาวทำไมไปเชื่อผัวขนาดนั้น
อืม
ทำให้ต้องกลายเป็นเรื่องศึกสายเลือดกันก็เลยมาก่อเหตุในวันนี้ค่ะ
ปืนเสร็จประมาณ6 นัด พอ6 นัดก็มีเสียงร้องผู้หญิงร้องกับเด็กร้อง
อ๋อค่ะ
ได้ยินก็ ประมาณ3 นาทีก็น้องเขาวิ่งถือปืนมา
อืม
แล้วก็บอกว่าโทรแจ้งตำรวจให้หน่อย
ค่ะ
โทรแจ้งตำรวจหน่อยผมยิงแล้วมันบอกผมยิงแล้วแล้วก็ เนี่ยบอกว่าน้องก็เดินไปหลบก่อนเผื่อญาติเข้ามาอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
เพื่อความปลอดภัยของน้องไปให้หลบตรงนี้
ค่ะ อืม
หลบข้างหลังเดี๋ยวพี่โทรแจ้งให้บอกประมาณนั้นค่ะ
อา ค่ะ
นี่ก็คือเขาก็มีสติดีไม่อะไร
อืมๆๆอา
คือคุยรู้เรื่อง นี่ก็บอกว่าโอเคน้องนั่งทีนี้ก็บอกให้นั่งรอ
อืม
เดี๋ยวพี่โทรหาตำรวจให้
อ๋อ
คือน้องต้องวางแล้วก็มอบตัวชูมือเลยนะห้ามต่อสู้ห้ามอะไรคือมอบตัว
อา ค่ะ
พี่โทรให้เขาบอกโอเคนี่คือผมตั้งใจมอบตัวเขาบอกก็คือเขาจะเขียนพินัยกรรมว่าให้น้องผู้ชายเป็นผู้จัดการมรดก
อ๋อ
ประมาณนั้น
ค่ะ
แต่พอดีเขาก็ยังมีหนี้สินของธกส.
เออ
น้องผู้ชายก็บอกว่าขอตัดยางอะไรประมาณนี้ก่อน
อ๋อ
เพื่อจ่ายหนี้
ค่ะ
ประมาณนั้นแต่เขาก็พอน้องผู้หญิงเขาก็
อืม
คือจะแบ่งคนละครึ่งให้มันเรียบร้อย
อา อ๋อ
ตามพินัยกรรมประมาณนั้น
ค่ะ
น้องผู้ชายบอกว่ามันยังเป็นหนี้
หมายความว่าพี่กับน้องเนี่ยถึงจะต่างแม่กันแต่ก็รักกันแต่ไอ้เจ้าน้องเขยเนี่ยมันเสี้ยมเมียถูกไหมล่ะก็เลยมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นแล้วขณะเกิดเหตุเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมไม่ตั้งใจจะยิงเด็กหรอกแต่ตอนนั้นเองเนี่ยน้องเขยเนี่ยคือคุณภัทรกรเนี่ยกำลังพอขับรถมาจากตลาดเสร็จปุ๊บจอดรถปุ๊บกำลังป้อนขนมให้ลูกอยู่ แล้วก็เลยยิงคาดการณ์ว่าหลานเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเด็ก3 ขวบเด็กหญิงเนี่ยน่าจะโดนลูกหลงมากกว่า
ค่ะ
นี่
กระสุนถากไป